Drama and rumors. I like talking my shit. Can't stop cutting people off. Get my scissors, little bitch. I just keep laughing at your pain and Novocaine. Need a padded room with chains. I'm out my brain might need a straight jacket.
โอ้พร้อม ว้า นึกว่าจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน่าจะทำคลิปไปส่งของให้กับลูกค้าที่สั่งของจาก Land of N อันดับแรกนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สั่งของจาก Land of N เข้ามายอดถล่มทลาย คือดีใจมากๆเลยนะคะนัทไม่สามารถไปส่งของให้ทุกคนเองถึงหน้าบ้านได้หมดนะคะ ก็เลยจะมีเป็นการ์ด thank you ไปให้นะคะ ในกล่องสำหรับทุกคนเลย แต่เราทำการสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาทั้งหมด สิบ คนด้วยกันที่นัทจะไปส่งของเองถึงหน้าบ้าน โดยอันดับแรกนะคะนะให้ทีมงานเนี่ยแอบโทรไปบอกว่าวันนี้จะมี messenger มาส่งของ พวกเขายังไม่รู้ค่ะว่า messenger คนนั้นคือนัทเอง เดี๋ยวเราไปรอดู react กันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีปฏิกิริยาไงกันบ้าง เรากำลังจะไปบ้านแรกนะคะ ลูกค้าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยากได้ของจาก Land of N มาก นางยอมจ่ายเงินถึงสองรอบ คือแบบนางบอกว่านางต้องการได้เร็วที่สุดด่วนที่สุด ทั้งสั่งผ่านเว็บทั้งมาสั่งในไลน์นะคะ เพราะเขาบอกเลยว่าเขาอยากได้มากๆ ตื่นเต้นอะส่วนตัวนะรู้สึกว่าเฮ้ยการที่มันมีคนมาชอบงานที่เราออกแบบมากขนาดนี้อยากได้มากขนาดนี้เนี่ยอยากจะถามเขาเหมือนกันว่าทำไมถึงชอบขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดู react เขากัน ตอนนี้เรากำลังจะถึงหน้าบ้านลูกค้าคนแรกแล้วนะคะ นี่ก็เพิ่งเคยมาแบบส่งของ ตอนนี้เราถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ไม่ไม่ใช่แล้วบ้านใหญ่อย่างกับวังอีดอก ไม่ใช่ปะเนี่ย กดผิดบ้านอายเขานะ อ่ะดีๆชัวร์ไหม แล้วตอนนี้เหมือนโจรมายืนแบบด้อมๆมองๆหน้าบ้าน ตอนนี้ลูกค้ากำลังออกมานะคะ อันดับแรกต้องขอบคุณที่อุดหนุนมากเลยนะคะ พี่แพรวจะบอกว่าไม่ได้พี่แพรวตื่นเต้นคนเดียวนะ นัทก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าพี่แพรวเป็นคนแรกเลยที่นัทมาส่งของให้ถึงหน้าบ้านถามนะคะทำไมถึงสั่งของจาก Land of N นะคะ
คือตอนแรกอะเห็นในไอจีของพี่นัท
ค่ะ
เสร็จแล้วก็แบบโอ๊ยพี่น่ารักอะกระเป๋าแล้วก็เสื้อด้วย
ลองลองดูของจริงหน่อยไหมอยากอยากรู้เหมือนกันว่าลูกค้าเขาจะแบบให้ของจริงสวยเหมือนในรูปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลุ้นทันทาดา
ไซส์กำลังพอดีเลยอะ
นี่แล้วนะถามหน่อยว่าทำไมถึงต้องยอมจ่ายเงินสองรอบ
ร้านแรกคือจ่ายทางแบบเหมือนมันบัตรเครดิตอะแต่ไปสั่งทางไลน์เขาบอกว่าให้ไปติดต่อทางนั้นมีชื่อเราก็แบบเออให้ไปติดต่อแบบ
คืออยากได้มาก จ่ายแล้วจ่ายอีกอย่างงี้ยังไงก็ต้องขอบคุณอีกรอบนะคะพี่แพรขอบคุณมากเลย อันนี้เสื้อด้วยค่ะ ก็ดีใจมากเลยฟินหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ยมันรู้สึกแบบ เขินอะคืออะไรก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับพี่แพรวพี่แพรวเขาก็งงๆว่าแบบเฮ้ยนัทมาส่งเองเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คืออึ้งๆกันไปแต่ว่ารับรู้ได้นะคะว่าแบบแรง support กำลังใจต่างๆที่เขามีให้มันทำให้นัทแบบ พร้อมยิ้มสู้บ้านที่สองเป็นยูทูบเบอร์สาว beauty blogger ล้าน sub คนแรกๆของประเทศไทยพี่นุ่น พี่นุ่น
หลอดเสียงดังมาก
ฉันบอกแล้วว่านางต้องอยู่ในชุดนอน
แบบนี้ไม่ได้นะ
สวยนะ
กลัวแบบว่าคลิปตัวเองแล้วมีคนสวยกว่าเหรอ แล้วทำอะไรออกมาอีก
นี่ไง
ทำเก่ง
ท่าดาอ่ะเปิดก่อนเปิดก่อน
อ่ะให้ทายนะ กระเป๋า
อยู่นี่ กระเป๋าอะอยู่นี่
เสื้อ
เออขายอยู่สองอย่างไม่เสื้อก็กระเป๋า
เสื้อที่มีรูปตาสองข้าง
นี่ใส่เลยแม่ใส่เลย
น่ารัก
โฮ้ย และนี่ทาดา
จริงๆอ่ะฉันชอบกระเป๋าทรงนี้มาก เพราะว่าใส่ของได้เยอะมาก
อะเล่า ที่
คือหนังดีมากกว่าในรูปอีก
เป็นไง
คือมันดูแข็งแรงทนทานกว่าที่เห็นในรูปอ่ะ คือตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบกระเป๋าผ้าใบ
เออ
แล้วก็ข้างข้างในอ่ะไม่มีหนัง แต่อันนี้คือเป็นหนังแบบบุสวยงามมา
บุหนังข้างในหมดเลย
ก ขอบคุณมากค่ะคุ้ม
คุ้มไหมคุ้มไหม love นะ love นะ ที่สุด
ลูกสาวมาให้ถึงบ้านปลุกขึ้นมาจากเตียง
ขอสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อเออลืม
ขอสเปรย์แอลกอฮอล์เธอด้วยเฮ้ยช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงวิกฤต่โควิดก็ต้องมีแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่ง
แป๊บนึง ใช รักษาความสะอาดนะคะ
กลิ่นของนางเนี่ย X กับคามาคาเมดด้วยนะ
อืมใช่
ใช่ไหม
คือจะมีกลิ่น rose tea มีกลิ่นวานิลา แล้วก็กลิ่น cotton cinnamon
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะนั่นมาส่งของด้วยตัวเองเลยครับผมแต่งตัวคือแบบแซ่บมากแม่ค้าอายแล้วตอนนี้
ก็หนูกะว่าจะใส่เสื้อมินัทด้วยไง
โอ้โหงั้นเดี๋ยวแกะใส่เลยไหมอ่ะทาดาเป็นไงชอบไหมคะเอาดีๆน่ารักมากอ่ะดูแบลขึ้นเลยตอนแรกเพจใส่ปุ๊บโอ้โหโอ้โห
ชอบ
<laughs> พร้อมกระเป๋าไปด้วยเลยครับผมถามหน่อยค่ะทำไมถึงแบบว่าซื้อสอง item เลย
ก็ว่าเป็น เอฟ ซี พี่นัทอยู่แล้วไงส่วนตัวใช่ไหม
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยมีอะไรอยากจะแบบบอกไหมพอเห็นของจริง
สวยอย่างแรกแหละ แล้วก็ mat material อ่ะจากราคาหนูเช็คมาแล้วจากที่พี่นัทลงคลิปมาหนูก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แพงอ่ะจริงๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตื่นเต้นเหรอคะขอกอดทีนึง อันดับแรกก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุนน้องถามหน่อยถามหน่อยทำไมถึงชอบสอง item นี้
ชอบกระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็ชอบใส่เสื้อคลุมเพราะว่าเป็นคนแบ่บหนาวอะไรอย่างเงี้ยขี้หนาว
ค่ะ นี อ่า
แล้วเวลาขับรถก็ต้องใส่
ขอให้เอาไปแล้วใส่บ่อยๆนะคะ
ใส่แล้วจะสวยแบบนี้ไหม
ที่สุดสวยกว่าน้องแน่นอนแอบถามนิดนึงพี่เล็กวันนี้หนูมาส่งด้วยตัวเองปกติเห็นหนูใน Facebook วันนี้ Facebook กับตัวจริงเหมือนกันไหมอุ๊ยกลัว กลัวคำตอบ
ขอบว่าในทีวี
นี่ให้ให้ไปเลยคนบอกว่าผอมกว่านะ เราเดินทางทั่วกรุงเทพนะคะเพราะลูกค้าคนต่อมาอยู่รังสิตเห็นบอกว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยมีดีกรีเป็นนางงามระดับประเทศด้วยคุณลูกค้า เฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่หลังนี้ปะเนี่ยชัวร์หรือเปล่าคุณลูกค้าคะ ว้าย
แม่ค้าใจเย็นนะ
คุณลูกค้า มาสวัสดีค่ะน้องโย ตื่นเต้นมากนี่เป็นครั้งแรกที่นัทได้มาบ้านน้องโยชิด้วยนะและนี่คือ home tour
ค่ะ
อ๋อยังเหรอ
บ้านรกมากค่ะแม
อ๋อเหร่อพี่นัทก็เอา Land of N มาส่งนะคะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นกล่องเสื้อนะคะแล้วนี้ก็จะเป็นกระเป๋าฮะผมชอบตรงไหนเนี่ยถามจริงๆสั่งทำไมเนี่ย
อะไรนะชอบชอบดีไซน์ลูกกระตงลูกกระตา
เอ้
อ่ะเห็นไหมล่ะผู้จัดการของหนูติดตามพี่นัทเหมือนกันทักมาอุ๊ยตั้งแต่แบบออกแพ็กเกจก็คือเป็นลูกกระตงลูกกระตายังไม่วางขายเลยนะอุ๊ยคุณโยดูพี่นัทตีออกคอลเลกชันใหม่
ย ค่ะ เออ แล้ว
เออสั่งให้หน่อย
คือจะเอาเพิ่มอีกใบ
ใช่เอาเพิ่มอีกใบเอามาให้หรือเปล่า
วันนี้เลยเหรอ
วันนี้
ทีมงานเรามีของไหม เรามีอีกใบไหมขอขอกระเป๋าอีกใบหนึ่งค่ะคือออเดอร์เพิ่มกันเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนี้เลยแม่ได้ไหมพูด
ลูกค้าขอซื้อเราก็ต้องขายนะคะไม่มีปฏิเสธลด
ลดมากสั่งคูณสองเนาะ
นี่ เออต้องยอมว่าคุณโยเขาซื้อจริงจังมากเลยนะซื้อแน่นมาก
เราส่งเลขบัญชีมาด้วยนะแม่
ได้เดี๋ยวส่งเลยค่ะเออส่งก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวโยไม่โอนเงินอะยังไงเดี๋ยวแยกกันตรงนี้โยเดี๋ยวพี่วิ่งไปแบบต่ออีกหลายคนมากเลยแท็กรูปให้ด้วยนะเรามาถึงหนองแขมนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็จะมาส่ง คือนัทพยายามเลือกเคสที่แบบอยู่ไกลมากๆจะได้เห็นถึงความแบบตั้งใจเต็มที่เพราะถ้าเราส่งอยู่แค่แบบสยามพระรามเก้าเดี๋ยวคนจะหาว่าไม่ไม่แน่จริงสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมคุณพี่พี่อะไรคะ
เออพี่แนนค่ะ
พี่แน
ชื่อคุณคุณ
น นัทแนนเนาะวันนี้โอ้โหอันดับแรกขอบคุณนะคะที่สั่งซื้อเสื้อและกระเป๋านะคะเป็นไงฮะ
ใช่ อ๋อโอเคนะ มัน ใช่มันให้ความรู้สึกดูแบบแพงแพงมากดูแพงมากนะ
ฉันรู้สึกรอดตายรู้สึกโล่งใจ ข้างในเนี่ยลุยได้เลยวางใส่ของได้เลยค่ะเพราะมันเป็นหนังเทียมก็เลยลุยได้เลยเต็มที่ไม่มีปัญหาค่ะเนาะส่วนข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเลอะอะไรก็อาจจะเอาแปรงสีฟันเนี่ยแปรงเฉพาะจุดแค่นั้นเองค่ะ เย่ดีใจที่ชอบนะคะพี่แนนขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วคุณจะต้องไปไหนต่อไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปลุยต่ออีกฟากหนึ่งค่ะ เคสดีนะคะลูกค้าเป็นผู้ชาย นัทไม่คิดเลยว่าจะมีผู้ชายซื้อของนัทด้วยมาลุ้นดีกว่าว่าคุณธนพเนี่ยเขาจะหล่อแค่ไหนเห็นว่ากำลังลงมาแล้วค่ะ คุณธนพ
หนูซื้อเองค่ะพี่นัทเป็นอะไรเอ่ยพันนบค่ะ
แป๊บนึง เราชื่ออะไร
พันนบแสงโอสถนาย อ๋อพี่นัทมาส่งคือนึกว่าเป็นผู้ชาย
มึงรู้ไหมว่ากูบอกทีมงานว่าเลือกเลือกลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายหน่อยเพราะว่าเผื่อได้กับลูกค้า
อ่ะงั้นเป็นพี่นัทเธอได้ไหม
โอเค
ได้ไหม
กูอย่าทำ หล่อนทำลายความฝันฉันหล่อนฉันคิดว่าจะมีผู้ชายลงมา
ผู้หญิงชื่อนายธนบไม่ได้หรอ
ได้เพราะว่าผู้หญิงบางคนก็ชื่อนัทชัยเหมือนกัน
อ่า
หล่อนสั่งเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่หนูซ้ำหนูอยากได้มากพี่นัท
นี่ก็เป็นน้องอีกหนึ่งคนที่นะทำอะไรออกมาขายก็คือซื้อตลอดเวลา
ขอบคุณนะคะพี่นัทมาส่งถึงที่เลยอ่ะ
ไม่เคยรู้ว่ามึงกูไม่มาจริงๆกูรู้ว่าเป็นผู้ชาย
มันดูไม่เป็นมันดูไม่เป็นฟลุ๊ค กะล่อนหรอธนบอ่ะ
โอ้ย เครียด เครียดจริงๆแล้วนะ
เลยให้ไหม
อ่
โอเค กระเป๋าพี่นัท
อ่า
หนูจะได้มีกระเป๋าเพราะหนูพกแต่ถุงผ้าตัวเนี้ย
อ่ะดีๆ
จริง
เอ้ยเป็นไงมั่ง
น่ารัก
อ่ะ
เอาหนูน่ารักนะเอาจริง
และนี่ด้วยท่าดา
ๆเสื้อตัวนี้
ใช่ใส่เลยไหมแต่งตัวโป๊มากเลย
ไอแอบได้นะแอบขนลุกแอบหนาว
เฮ้ย คือมันเป็น free size นะคะก็คือใครใส่ก็ได้ใช่มีไซส์เดียวเฮ้ยน่ารักมาก
อ๋อเหรอ เอายังไง
เราดูเป็นชะนี soft เลยอ่ะ
อ่ะ
ดูแบลเลยอ่ะ
นางสาวธนบได้ไหมก็ยังไม่ได้
สวัสดีนะคะ โอ้โห <laughs> ขอบคุณค่ะวันนี้นะมาส่งของให้เองเลยถามหน่อยทำไมถึงซื้อ Land of N คะ
ตอนแรกเห็นใน YouTube ก่อน
ค่ะ
คราวนี้เสร็จ แล้วรู้สึกว่ากระเป๋าอะค่ะ อันนี้เป็นคนชอบใช้กระเป๋าใบใหญ่ๆอยู่แล้ว
โอ้ยใบนี้หนูออกแบบมาให้เลย
คือตอนแรกที่ชอบเลยคือชอบปลา
ไอ้น่ารักไหมคะ
น่ารักของจริงน่ารักมาก
ดีใจที่ชอบมาก ของจริงสวยกว่าในรูปไหมคุณพี่เอาแบบความจริง
สวยกว่าในรูปจริงค่ะสวยกว่ามากสวยกว่าจริงแล้วแบบว่าข้างในแบบเป็นหนังสวยมาก
ใช่อุ้ยดีใจที่ชอบมากเลยค่ะอันนี้ก็เสื้อด้วยนะคะวันนี้เอามาส่งแล้ว
โอ้ยส่งถึง
ชาดา
หนูหนูเป็นผู้โชคดีเหรอคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
หนึ่งในผู้โชคดีหนึ่งในสอง
หนึ่งในสิบหนึ่งในสิบวันนี้เรามาส่งให้น้องอาชีถึงหน้าบ้านเลย
นี่วันนี้ตั้งใจเลยนะเหมือนไม่รู้
ไม่รู้เลยวันนี้คิ้วเต็มขนตาเต็มบล็อกตาเต็มมา
อ่ะอุ้ย
ชาดา
อุ้ย แกะไม่บอกใครอีกแล้วอะ
<laughs>
โอ้ยน่ารักมากพี่นัทอ่ะจริงๆชีชอบมากเพราะว่าชีอะชอบใส่อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม เออ
จริงๆมันดูเกาหลีเบาๆนะแม่
ใช่แล้วนี่พี่ออกแบบให้ข้อมือมันจะต้องแบบ หล้นมาพี่ถือให้แกะเลย
คือจริงๆอะถ้าเป็นชะนีอะหนูจะชอบใส่คาร์ดิแกนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใส่แบบเหมือนใส่เป็นเดรส
กางเกงใน
ใช่ใส่เป็นเดรสไปเลยแม่มันจะยั่วๆหน่อยหนึ่งกลุ่มจริงๆใส่ได้พี่นัท
ได้ นี่ต้องบอกว่าอาชีเนี่ยเป็นน้องรุ่นน้องที่มอตั้งแต่มสวแล้วเป็นไงหล่อนเห็นฉันตั้งแต่อยู่มหาลัยเนาะ
ชอบมาก ใช่
เรียนแฟชั่นมาวันนี้ดิฉันกลับมาทำแบรนด์เสื้อผ้าแล้วแกมายืนตรงนี้ได้ปะเดี๋ยวฉันตัวใหญ่แกตัวเล็กมาก
แต่คือพี่นัทอะ พี่นัทแต่ก่อนไม่ไม่เอาไม่พูดเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราชวนพี่นัททำอะไรรู้ปะ
ทำอะไร
จะชวนพี่นัทอะกลับไปเดินเล่นที่มหาลัยอีกครั้งแต่ต้องใส่ชุดมหาลัยด้วยนะ
โอ้โหหน้าหน้าฉันมันแก่ปะ
แม่ได้อยู่แต่ถ้าเกิดคือพี่นัทยุคนั้นอาจจะต้องใส่กระโปรงพีทแล้วก็ใส่แว่น
โอ้ยต้องแต่งเหมือนสมัยก่อนเลยเหรอ
โอ้เบเบ้แล้วก็แบบไม่แต่งหน้าหนูชอบพี่นัทมากตอนนั้นอะ
เออ อ้าวแล้วตอนนี้
ชอบยิ่งกว่า
โอเค
อยู่เป็น
แล้วเอางี้คลิปนี้นะคะ ถ้าถ้าใครอยากให้นัทกลับไปเดินที่มหาลัยกับอาชิอีก ลองโหวตกันเข้ามา แล้วเดี๋ยวนัทจะไปเดินเล่นกับน้องอาชิ
เออ
เนาะ ดีใจที่ชอบ
ชอบแต่หนูชอบมากจริงๆหนูชอบมาก
ทาดา
เป็นกระเป๋าอุ้ยเก๋แม่ใหญ่มาก
ใหญ่ปะ
อุ้ยน่ารักมากชอบมากเลยนะคะเป็นเซ็ตเข้ากันคือจริงๆเป็นเป็นโทนแบบที่ชีชอบแต่งเองไง
แน่
ปังอ่ะแม่
ได้ปะ
รอดูคอนต่อไปแล้วนะ
อุ้ยสาธุ เดี๋ยวจะหาว่านัทเนี่ยเอาใจแต่ลูกค้าในกรุงเทพนะคะ แต่จริงๆนะอยากเดินทางไปต่างจังหวัดมาก ไม่ได้มีแค่ผู้โชคดีที่อยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะคะ ที่นัทจะไปหา แต่มีผู้โชคดีจากต่างจังหวัดด้วย อาจจะไม่ได้ไปหาด้วยตัวจริงๆนะคะ แต่ว่าเราจะวิดีโอคอลหากันนะคะ พอแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าคุณปิมจะว่าไง พี่ปิมสวัสดีค่ะ พี่ปิมคะนัทขอโทษนะคะที่ไม่สามารถเอากระเป๋าเนี่ยไปส่งได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าขออนุญาตคอหานะคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุดหนุน
ค่ะเห็นครั้งแรกก็ชอบเลยดีไซน์แล้วก็กำลังมองหาคาร์ดิแกนแล้วก็ อ่ากระเป๋าไซส์ใหญ่เพราะว่าปกติไม่ได้ชอบกระเป๋าใบใหญ่เลยแต่ว่าดีไซน์ของคุณ ถูกมากค่ะ
โอ้โหนะนะฟังแล้วนะฟินมากเลยนะเนี่ย ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราไว้มีโอกาสเนี่ย หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ
ได้ค่ะคุณนัท
ได้ค่ะ แล้วได้ของแล้วอย่าลืมถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาให้นะดูนะ
ได้เลยค่ะดีมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีฮะ
ค่ะ บ๊ายบาย
เวลาเห็นรอยยิ้มของลูกค้าหรือฟังแบบคำชมต่างๆ มันทำให้เรารู้สึกแบบ มันมันแบบมีกำลังมันหายเหนื่อยเลยอะตอนแรกเหนื่อยมาก พอเราต้องเดินทางจากรังสิตกลับไปหนองแขม แต่พอฟังคำจากลูกค้าปุ๊บสู้พี่ลุยไป
พี่นัทวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไหวค่ะ ฉันยังไหวค่ะ คือเป็นวันที่เรานั่งอยู่บนรถอะนานมากอยู่บนรถวันนี้เราเริ่มเก้าโมงเช้าตอนนี้ประมาณกำลังจะหกโมงเย็นแต่ว่ายังไม่จบ สู้ฮะเพื่อแฟนคลับเพื่อ Land of N ครับสวัสดีค่ะพี่หญิงสวัสดีฮะ วันนี้พี่คือคนสุดท้ายของหนู ขอโทษที่มาช้านะคะนี่น้องของมาให้แล้ว กระเป๋าแล้วก็เสื้อครับขอบคุณที่อุดหนุนนะฮะถามหน่อยพี่หญิงทำไมซื้อสองอย่างเลย
เออเห็นมันน่ารักดี
เห็นน่ารักเห็น item น่ารักหรือเห็นตรงนั้นน่ารัก อ้าวโอเค <laughs> ได้ขอบคุณพี่หญิงมากเลยนะคะ ใช้แล้วชอบไม่ชอบไงบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวแนะนำไปปรับปรุงต่อเนาะค่ะวันนี้ไม่รบกวนแล้วฮะบ๊ายบายฮะ ภารกิจของเราสำเร็จแล้ว หลังจากตะเวนลุยส่งของทั่วกรุงเทพทั้งวันเลยอ่ะบอกได้ เอ้า พี่เฟิร์น เรียกชื่อลูกค้าผิดตลอดคลิปแล้วเมื่อกี้ทีมงานเพิ่งมากระซิบว่าเขาชื่อพี่เฟิร์นไม่ได้ชื่อพี่หญิงแม่ แล้วทำไมไม่ทักหนู อ๋อนี่นี่ก็ตื่นเต้นไม่ได้ยินแล้วทีมงานพยายามกระซิบหนูว่า แบบสะกิดแล้วหนูอะก็ไม่ฟังจะเขาบอกไปบอกลูกค้าใหม่เลยว่าเขาชื่อพี่เฟิร์นโอ๊ยพี่เฟิร์น จำขึ้นใจเลยทีเดียว ค่ะพี่เฟิร์นกราบขอโทษค่ะหน้าแตกมากตอนนี้มึงคือกูอายมากเรียกชื่อลูกค้าผิดลูกค้าก็น่ารักไม่ทักไม่ทวง วันนี้นะคะคือสนุกมากแต่ยอมรับนะคะว่าเหนื่อยท้อเมื่อยก้นแต่เพื่อลูกค้าที่น่ารักนะคะนัทก็ทำตามสัญญานะคะมาสุ่มส่งของให้ถึงที่ react แต่ละคนก็น่ารักมากทำให้นัทเนี่ยมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่อุดหนุนเข้ามาแล้วก็ขอโทษที่นัทเนี่ยไม่สามารถไปส่งของให้ทุกคนได้ถึงมือนะคะแต่ยังไงนะยืนยันว่านัทจะพยายามออกแบบ item น่ารักน่ารักออกมาเนี่ยจากในแบรนด์ Land of N อีกนะคะหรือใครมีอะไรอยากแนะนำก็บอกกันเข้ามาได้แต่ตอนนี้ เสื้อหมดแล้วจ้า เสื้อคาดิแกนนะคะไม่มีแล้วนะคะผมโซเอาแต่นะกำลังปรึกษากับทีมงานนะคะว่ามีคนอยากได้เยอะมากแล้วสั่งไม่ทันก็เลยคิดอยู่ว่าเราควรจะผลิตเพิ่มดีไหมถ้าใครอยากได้นะคะลองแจ้งกันเข้ามาหน่อยถ้าเกิดว่าเอ้ยมันมีคนอยากได้อยู่อีกเยอะเนี่ยนะจะผลิตเพิ่มรวมถึงกระเป๋าตอนนี้เหลือกี่ใบนะคะสิบกว่าใบถ้าใครอยากได้ก็รีบสั่งได้เลยนะคะที่ ไลน์ นี้ก็ได้หรือว่าจะเว็บไซต์ดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ Instagram ก็ได้นะคะในวันนี้นะลาไปแล้วฮะ เอ๊ะ ส่วนใครที่ชอบเรื่องดราม่านะคะที่เกิดขึ้นกับแบรนด์เนี่ยอย่าเพิ่งออกไปไหนไปฟังกันอาจารย์ประมาณสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับน้องนิสา
วันนี้นะคะจะมาขอเคลียร์ประเด็นเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นกับแบรนด์ของหนูอาจารย์ค่ะเข้าประเด็นเลยอย่างตอนนี้หนูโดนเฮ้ยแบรนด์หนูเนี่ยไปก๊อปกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งมาซึ่งเป็นรูปประมาณนี้ค่ะมีรูปตาเหมือนกันแต่ของแบรนด์เนี้ยก็จะเป็นรูปตาแบบนี้ของหนูเป็นรูปตาแบบนี้เรียกว่าก๊อปไหมคะ
อ่า ก็ก็ คือตกลงว่าถ้าใครเอาตาไปเอาตาเนี่ยไปไปทำเป็นรูปรอยประดิษฐ์หรือทำเป็นเครื่องหมายการค้าแล้วคนอื่นก็จะใช้ตาตาไม่ได้มันไม่ใช่ตาใครก็ใช้ได้หมดอ่ะเพียงแต่ไอ้ตาเนี่ยมันเป็นตาเดียวกันหรือเปล่าตาเหมือนกันไหมถ้าตานี่ไปทำเป็นเครื่องหมายการค้าแล้วหรือทำเป็นรูปรอยประดิษฐ์แล้วเรามาดูเสร็จแล้วเรามาเลียนแบบมาก๊อปปี้มาทำไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าก๊อปปี้เลียนแบบ
เพราะหนูพยายามชี้แจงแล้วว่ารูปตาของแบรนด์หนูเนี่ยก็มาจากลายเส้นที่หนูออกแบบเองวาดเองเพียงแต่ว่ามันเป็นการทอนรูปตาเนี่ยมาอยู่บน Product เนี่ยเหมือนกันแค่นั้นเองแบบว่ามีตาอยู่บนเสื้อมีตาอยู่บนกระเป๋าแต่ว่ารูปตาเนี่ยมันคนละทรงเลยแบบนี้
อืม ใช่ ก็ใช่ ก็ใช่ไงคือไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งเอาตานี่ไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเอาตาเอาตาคนเนี่ยนะเอาตาคนไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าคนอื่นจะใช้ตาไปได้ไม่ใช่ตาค่ะใครใครก็ใช้ตาได้หมดแหละเพียงแต่ตานั่นแหละ
ถ้าออกมาไม่เหมือนกัน
ต่างคนต่างออกแบบกันไปไม่เหมือนกันต่างคนต่างทำตัวอย่างตาเลยดีกว่าที่เขาว่าเลยดีกว่าเอามา
นี่งั้นก็ขึ้นภาพเลยว่าอย่างแบรนด์หนูเป็นแบบนี้และที่เขาพยายามเชื่อมโยงว่าหนูก๊อปมาเนี่ยคืออันนี้อย่างนี้เรียกว่าเรื่องเมิดลิขสิทธิ์ไหมคะ
เอาไหม อืม ก็เรียนให้น้องนิสากับท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนนะครับว่าเครื่องหมายนี้มีตาแบรนด์นี้มีตาปักอยู่บนอกไม่ได้แปลว่าคนอื่นเอาตาวางบนอกไม่ได้แต่ถ้าไปเอาตาที่เขาทำไว้อยู่บนอกอยู่แล้วมาดัดแปลง
ค่ะ อย่างเงี้ยหนูผิดแน่นอน
อ่าแน่นอนถ้าเออ
งั้นอย่างอาจารย์ดูดูจากรูปเนี้ยเนี่ยมันเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเคสเนี้ย
ไหนเอา เอาอันเนี้ย
ตานี้กับตานี้เนี่ยเนี่ยตานี้กับตาเนี้ยมันเรียกว่าผิดกฎหมายไหมคะ
<laughs> มันจะไม่ผิดตรงไหนเนี่ยมันไม่มีทำให้ใครสับสนหลงผิด
ค่ะ
ว่าเป็นแบรนด์เดียวกันเป็นตาเดียวกันหรือเป็นเครื่องหมายเดียวกันไม่มีการสับสนหลงผิดเลยครับคนละเรื่องแต่
อืม อ๋อหนูจะได้สบายใจว่าสิ่งที่หนูออกแบบเนี่ยมันบังเอิญแค่เป็นตาคล้ายกับอีกแบรนด์นึงแต่ว่ามันคนละรูปทรงเนี่ยดังนั้นไม่ผิด
ไม่ จะว่าคล้ายก็ยังไม่คล้ายด้วยซ้ำไป
ดังนั้นกรณีแรกก็เรียกว่า
ไม่มีการทำซ้ำดัดแปลงเลียนแบบคนละเรื่อง
งั้นคนที่กำลังเข้าใจนัทผิดนะคะหรือคนที่พยายามจะทำให้นัทดูผิดเนี่ยน่าจะเข้าใจในกรณีแรกแล้วก็คือว่าเราสามารถใช้ตาได้กันหมดแหละใครก็ตามถ้าไม่ทำออกมาเหมือนหรือว่าตั้งใจดัดแปลง
ใช่ อย่าให้เหมือน อย่าให้คนเขาสับสนหลงผิดว่าเป็นอันเดียวกัน
แต่ว่าประเด็นดราม่ายังไม่จบอาจารย์ค่ะ
มียาบ้าไม่จบอีก
ยังมีเรื่องของทรงกระเป๋าอีกนี่คือกระเป๋าที่หนูออกแบบและนี่คือทรงกระเป๋าที่
อืม
คนที่พยายามโจมตีหนูเนี่ยบอกว่าหนูไปก๊อปมา
อืม กระเป๋ามันก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่เหรอมันก็มีสี่เหลี่ยมทรงกลมทรงรีทรงอะไรมันก็มีอยู่แค่ทรงตามนี้หรือรถยนต์เนี่ยรถยนต์ก็ทรงทรงเดียวกันหมดเอารถยนต์ก็รถยนต์ทรงนี้หมดกระเป๋าก็กระเป๋าทรงกระเป๋านี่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 แต่ไม่ใช่เอากระเอากระเป๋าเขาปั๊บมาทำเลียนแบบเหมือนดัดแปลงนิดๆหน่อยๆไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ อืมคนที่เขาเข้าใจหนูผิดอยู่ค่ะเข้าใจว่าหนูอ่ะก๊อปกระเป๋าซีลีนแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์หนูไม่ได้ตั้งใจทำเพื่อออกมาขายว่าเฮ้ยฉันขายซีลีนในราคาถูกกว่าเงี้ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ก็หาว่าเราไปก๊อปยี่ห้อนี้แล้วคนดูเขาก็ไม่ได้สำคัญผิดว่าเป็นยี่ห้อนั้นดูปั๊บไม่ได้สำคัญผิดไม่ได้มีเจตนาทำให้คนอื่นสับสนหลงผิดอะไรต่าง
ค่ะดังนั้นถ้า
กระเป๋าสะพายกระเป๋าถือแล้วก็เหมือนกับกระเป๋าตังค์เนี่ยกระเป๋าตังค์บอกว่าเนี่ยเอ้ยผมออกแบบกระเป๋าตังค์แบบนี้ปั๊บห้ามคนอื่นทำกระเป๋าตังค์ทรงนี้คนละเรื่องเลยลักษณะของกระเป๋ามันก็ต้องเป็นกระเป๋าพี่จะทำกระเป๋าเป็นสมุดไม่ได้หูกระเป๋ามันก็หูกระเป๋าก็มีสั้นมียาว
อ่า ค่ะ
พอคุณทำหูกระเป๋าอย่างยาวว่าเออผมห้ามคุณทำหูกระเป๋าอย่างยาวไม่ได้กระเป๋ามันก็มีสั้นมียาวมีแค่นี้แหละจะเอาอะไรอ่ะ
อืม ยังมีอีกอาจารย์คะอย่างเรื่องของทรงเสื้อคือจริงๆมันเป็นทรงเสื้อเบสิกก็คือเรียกว่าทรงคาร์ดิแกนนะคะมันก็จะเป็นทรงที่เป็นกระดุมอยู่ด้านหน้ามีกระเป๋าเจาะสองข้างหลายคนโยงว่าเอ้ยหนูไปก๊อปชาแนลมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจุดประสงค์หนูไม่ได้ตั้งใจว่าเสื้อตัวนี้คือชาแนลนะ
อืม โอ้ย คือดูก็รู้ว่าไม่ใช่อยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นคนละเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราออกแบบเสื้อผ้าของเราเนี่ยมีเครื่องหมายมีอะไรต่างมันบอกคุณลักษณะคุณสมบัติเด่นของเราอยู่แล้วว่านี่เป็นเสื้อที่เราออกแบบมาอ่าจากผลงานของเราโดยตรงไม่ได้เจตนาให้คนอื่นสำคัญผิดว่าเป็นสินค้าของยี่ห้อนั้นสินค้าของยี่ห้อนี้ไอ้ทรงเสื้อเสื้อมันก็ต้องซื้อเสื้อเสื้อว่าเรามีแขน
อืม ค่ะ ค่ะ
มีแขนมีตัวเสื้อมีกระเป๋าไม่มีกระเป๋ามันก็อยู่อย่างนี้แหละเสื้อ
หลายๆแบรนด์ที่ขายเสื้อผ้าก็มีทรงคาร์ดิแกนเหมือนคนขายเชิ้ตอ่ะมันก็
ใช่
ทรงเชิ้ตแต่ว่ากระดุมไม่เหมือนลายผ้าไม่เหมือน
ไม่ใช่พอตัดเสื้อเชิ้ตออกมาขายเสร็จบอกว่าห้ามคนอื่นทำเสื้อเชิ้ตมันก็ใช่ที่ไหนแล้วไม่ใช่ทรงเสื้อมาตรฐานทรงเสื้อทั่วๆไปอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าทำซ้ำเลยไม่ได้ว่าทำซ้ำดัดแปลงว่าเสื้อมันก็คือเสื้อ
ได้ค่ะเพื่อนๆจะได้เข้าใจในเรื่องของการแบบละเมิดลิขสิทธิ์เนาะว่าอันไหนเรียกผิดอันไหนเรียกถูกนะคะถ้าเกิดว่าตอนนี้หนูไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์และไม่ได้ทำผิดกฎหมายทางการออกแบบต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์
อืม อืมไม่ละเมิดอ่าอ่า อ่า อ่า อ่าฮะ
แต่เพื่อนๆที่เข้าใจหนูผิดอยู่หรือบางคนที่พยายามอยากจะให้หนูผิดเหลือเกินเนี้ยค่ะต้องเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยการที่เขาโพสต์
อืม
status บางอย่างหรือว่าสร้างกระแสว่าหนูเนี่ยไปก๊อปโพสต์ต่างๆเหล่านี้ค่ะอาจารย์อย่างนี้เรียกว่ามีความผิดประมาณไหนคะ
การโพสต์ข้อความที่มันแบบลักษณะเป็นการใส่ความทำให้คนอื่นที่เห็นข้อความที่เขาโพสต์ไปเนี่ยเข้าใจว่าเราเนี่ยไปก๊อปปี้ไปเลียนแบบก็ทำให้คน
แบบนี้เรียกว่าเป็นความผิดแบบไหนคะ
ก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้นะเพราะว่ามันใส่ความเราเนี่ยคนอื่นก็ดูหมิ่นเกียรติทางเราถูกป่ะ
อืม ดังนั้นความผิดแบบนี้จะโดนอะไรบ้างคะ
ก็นี่หมิ่นประมาทความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยมันก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยโทษจำคุกก็สองปีใช่ไหมส่งข้อมูลข้อความเป็นเท็จเลยใส่ความเราเลยก็ถ้าเป็นข้อความเท็จก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะซึ่ง
พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็โทษจำคุกห้าปีไง
และยอมความไม่ได้
เนี่ย จำความไม่ได้แต่
คือหมายถึงว่าถ้าหนูจะเอาเรื่องจริง
ก็ดูแค่อยู่สองทางหนึ่งหมิ่นประมาทไหมหรือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์
ค่ะนัทพยายามจะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่โพสต์มาในแนวทางที่พยายามจะโจมตีนัทหรือ discredit นั้นเนี่ยเพราะอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยนัทละเมิดลิขสิทธิ์มาจริงๆเขาอาจจะไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายทางด้านการออกแบบแต่เมื่อคุณดูคลิปนี้แล้วแล้วคุณเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่นัททำเนี่ยไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์เขาจะยังกลับตัวทันไหมหรือว่าแก้ตัวทันไหมคะ
อืม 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 ทางก็คือพื้นที่ของไอ้โลกโซเชียลเนี่ยบางทีนักเลงคีย์บอร์ดก็เยอะหรือบางทีคนที่โดนว่าหน่อยอีกคนก็เข้าไปว่าเลยโดยที่ไม่ไม่คิดข้อมูลเลยที่เขากำลังว่ากันอยู่เนี่ยใช่ไม่ใช่
อืม
ว่าตามเลยพวกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดำเนินคดีได้
โอ้ยแค่พิมพ์ใน Facebook เองมันจะผิดกฎหมายได้ไงจริงๆมันมีกฎหมายคุ้มครองตรงนี้อยู่
โอ้กฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วกฎหมายมันแรง
และนัทก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆนะคะต้องพลาดมีคดีกับเพราะแค่เรื่องของอารมณ์หรือเพราะว่าอยากจะเอ้ยใส่พิมพ์ไปเพราะความสนุกแล้วจนต้องมานั่งผิดกฎหมายดังนั้นก่อนที่เราจะเม้นอะไรลงมาบน
กฎหมายมันแรง อืม
Facebook เนี่ยควรจะหาข้อมูลให้ชัวร์ก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยการที่เรากำลังจะไปหาเรื่องคนอื่นอาจจะเป็นการหาเรื่องให้ตัวเอง
ใช่ อืม หาหาหาเรื่องใส่ตัวเอง
ได้ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประมาณมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการออกแบบหรือการละเมิดลิขสิทธิ์และหวังว่าเพื่อนๆที่ดูนะคะก็จะเข้าใจแล้วว่านัทไม่ได้มีเจตนาหรือว่าผิดตามกฎหมายในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เลยและนัทก็ยังอยากให้เพื่อนๆนะคะที่เข้าใจนัทผิดนะเชื่อว่ายังไงทุกคนน่าจะไม่ควรมีเรื่องกันแหละงั้นหวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์และกฎหมายทางโลกออนไลน์นะคะและไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะผมบ๊ายบายสวัสดีฮะ
โอเคครับขอบคุณครับ อืม ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ